ม่ซงคาดอกคุ้อ่าไม่ซงฮึซงคาดอกคอ่าไม่ซงไม่ซงไม่ซงคาคุ้มอ่าอ่าไม่ซงไม่ซงคาคุ้ม ah i no,

Ah, that's so nice. Yeah. <laughs> mm, I don't know what I'm kidding. อันนี้ว่าขึ้นมันเหนที่อันไหนเมื่อนั่นนะคิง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 คิมคิมคิงเนี่ยสิงยาก็ได้นะเสียงยาวเาสระอีน่ะสระอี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 เสลาอีเนี่ยสิงยาวบ่ได้นะนะอันนี้ก็เสียงยาวนั่นนะที่นั่นไม่เอกก็เป็นเสียงไอเสียงยาวเอียนก็เป็นเสระอี เป็นสลอีนี่นะพ่อไม่เอกมาใส่มันเป็นสิ่งยาวเอ็นก็อมันยาวตันไม่โคนะอ่าก็ไม่ต้องตาสุดก็ม่นะจะเป็นสิ่งจำตาบนนะนะขีดขีดขีดนี่นะ่นะอสังขารมรอาเปิดไม้ก่นเปิดไมก่อนอ่าเรสังนี้ว่ายิบไรขนเนี่ยจะโคสังเก่ยิมไรเหรอฮะไไหนสังขันเห็ดจังไรอะตอกหน้าผากอ่ะว่าลังหลัลัลัง คินคินคินคิมคิมคิมนั่นน่ะอย่างไรันนั่นเยมอ,อะไรนินตอกหนักกุ้นคีบคีบค i บเออนั่นน่ะเอาคีบคีบคีบเออนั่นแหละนั่นแหะนั่นแหะคีบคีบคีบ เออนั่นแหละขีดอ <S deuxième> ่า <fizer> นั่นเหรอขีดขีดไอ้ข้อควายสระอีมอมมาอันว่าครีมเนี่ยเนี่ยมันจะมีมันถึงก็เป็นตัวซ่อนเน่ะมีข้อควายเอรอเรือเนี่ยอันนี้เสียงเสียงซ่อนนะเขาจะละอ่านต้องกานสองเสียงแล้วก็มีสระอีเขาไหมเนั่นนี่ยแล้วก็มอมมาเนี่ยนี่ยอันนั้นอ่านว่าครีมเนี่ยนะครีมป๊บมีรอเรืออ่านว่าครีมนะ พอมีมอมรอเรือคำมาอ่านว่าครีมอ่านซ่อนกันนั่นะอ่านจังครีมนั่นนะจุ๊บจุ๊ครีมก็มุนเมี้ยวหนึ่งอ่านสัวตาเนื้อตาตัวมันเฮ็ดให้มันหอมหอมพี่เรนเนื้อตัวผิวมันแตกนั่นนั่นนะมันห้องครีมนั่นนะครีมน่ะอ่านั่นคือคุ้เจ้าเนาะยิ้มยิ้มเนี่ยผมว่าผมว่าจองแล้เนาะยามเจอเนาะอ่าน่ะครีมน่ะต้องนะครีมเนี่ยก้าวก้าวมาไหน มันจีบมวนเนี่ยนะเป็นม้วนนี่เป็นผอมเนี่ยมันจีบม้วนครีมเนี่ยมันถึงหน่ำเนี่ยคนหอยอย่างนั้นเมื่อเข้าคนหอยอย่างนัไรครีมเนี่ยกังพาคุยันถามอินไปเห้ยว่าถามน้ำน้ำเปล่ามีนยไม่เอกคือช่วแน่เป็นเสียงจำใจค่ะเออมันอยู่ที่ว่าตูมเนี่มันเนี่ยเป็นเสียงกลางเนี่ยเสียงสูงเนี่ยเสียงเต็มเสียงเตมเนาะแม่เองเนี่ยก็อยู่ก็ไม่อยู่ที่เสียงเต็มเนี่ยนะ พ่อหมีมีหอหิบอยู่ตั้งหลังตัวเมย์ใช่เนีนะสิงจัมเตอร์นะที่ว่าไม่เอกแน่เป็นสิงจัมเตอร์นะที่แน่ๆนะเพราะว่าพายนั้นเป็นสิงแตนมสิงแหนมสิงแหนมแน่สิงแหนมั้งซักสี่ตัวนะ่ยนะเพราะเขาไม่เอกมาวางใส่เนื e ้อเนี <pim ples> ่ยย <Okay. S 3> okay. ิ่งเป็นสิงจัมเตอร์หมดนะต้องการนะอ้าวยกก็ไม่โทษค่ะเลยสิงจัมเตอร์ไม่โทษก็เหมือนกันไม่โทษก็จัมเตอร์เง ก็กาไม่โทนี่มันเสียงมันป็นลักยาวหรือไม่เอไม่เอกในเสียงมไม่โทรในเสียงลากยาวมันเนียโอ้ยเสียงอ่นานก็น้องโง,โง,งูเค้งน้องหนูก็เคยนก็น่างยไงเอาไหมข้อควายสละอึงอง,ง,งูคึงไม่เอกครึงไม่โทรคึงข้อควายสละอึงน้อนหนูอ่านว่าขึ้นไม่เอกขึ้นไม่โทรขึ้นข้อควายสละอึมมามาอ่านว่าขึ้น ไม่เอกคืมไม่โทรคืมนะคึงคึ้งคืงคึงคึ้นคืงคืมคึมคืมสิ่งอันนี้เป็นสิ่งพอดนะสระอื่นเป็นสิ่งพอดเอาไว้ทำใจได้ไหมนะข้อควอมสระอื่นกับไก่อันว่าคึบข้อความก็เด็กอันว่าคึบข้อความต่บอใบไม้อันว่าคึบคึกคึบคึบอ่าสังคะมาเอาไว้คึง คึ้นขึ้นขึนขึ้นขึ้นคึมคึมคึมคึกคึดคึบเออนั่นแหละเนี่ยจริงเหรอว่าไหมว่าจริงเหรอเปิดไหมคึ้นขึ้น คึ screws, stumbled, Anyways, quin, it, ín, ่งคึนคึนคึนคึมคึมคึมคึบคึบึอ่าอะไรนะคึงคึงคึงคึนขึนคึนคึมคึมคึบ คือคือคืออ่านั่นแหละนะคือคือคือเออนั่นแหละอ่าทำไมถอนเสียงนะตัวย่อมนะผู้ใดว่านี่นะคอควายสระอืององูอ่านว่าคืนไม่เอกคืนไโทรึืนคอควายสระอือนอนหนูอ่านว่าคืนไม่เอกคืนไม่โทรคืน คอควายสระอือพอมาอ่านว่าคืมไม่เอกคืมไม่โทคืมอันน like oh, right. yeah, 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 yeah. mm ั้นนะสิเรียนแล้ภาษาเส้นนะคอควายสระอืออ่านว่าคืดคอควายสระอือบอใบไม้อ่านว่าคืบคืนคื้นคืงคืนคื้นคืนคืมคืมคืมคืดคืบยำโบราณนะเป็นสิ่งยำโบราณเพราะว่ามีสระอือสระอีเยอะสระอือ สิ่งยาคืออาจะพูดรอง่าอ่าคืนคืนคืนนี่คะจังหวะอันนี้สิ่งจำเตอคืนเออนั่นละจังนั่นคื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 มคืม คืมอ่าอันนี้ก็สิ่งจำเต่างนะคืดคืบอ่านั่นแหละครึงครึ่งถึงคืนขึ้นขึ้นคืบคืบคืบคืดคืบเออนั่นแหละอ่ะอ่าจริงอ่ะ กดนี่อือขึ้นขคืนคืนขคืนขึนนคืนคืนคืนนเออนั่นหะเนะเรืงเปินเอึนนึนคืน คืนคืนคืมคืมคืมค <array> <all S 2> ืดคืบอ่านั่นแหละอ่านะไนะคืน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 คืมคืมคืมคืด คือเออนั่นแหละนะครึ่งครึ่งครึ่งคืนคืนคืนคืมคืมคืมอันนี้เป็นเสียงจังตอรน่ะพี่น่าเป็นเสียงจังตอรน่ะคืดอ๋อคืดคืดเสียงเสียงจังตอร์ยาวละอ่าอ่ากเียาวอ่า คืบคืบอืมอย่างนี้อย่างฟังกยกรรมกรรมสิงยาวกรรมสิงปอดกรรมสิงจำเตอรกรรมสิงจำนาเนี่ยมันมันกวางอย่างนะเมื่อไก่นะนะมันเด่นข้อไขว่เหมือนกันนะนะบ่เป็นไหมตอนเด็กเหมือนกันอ้าวจะได้มื่อไก่สมหรับจำนาอ้าวมาที่ตัวนี้จะไม่ใช่จำเตอรเนี่ยมันมันเด่นกว้างอินนะก็เพราะเขาอ่านกันน้ำๆก็ฟังก็ไรก็ยัง